ปลุกระดมแฟนๆ ฝั่งชไนเดอร์นะครับ อย่างแรกให้โพสต์ spoil หนังในทุกๆที่เลย คนเราจะไม่ค่อยชอบและสนุกกับหนังที่โดน spoil ไปแล้ว ข้อที่ สอง ออกมาให้คะแนนน้อยๆ ตามเว็บรีวิวต่างๆ พวกกันบอทเนี่ย มันจะโพสต์รีวิวเชิงบวกปลอมๆ แน่นอน เราต้องบอกให้ทุกคนได้รู้ความจริง เพื่อสร้างสมดุลด้วยคะแนนที่แท้จริงเช็ดเค อ่านไปมันก็ฮาดีเหมือนกันนะ ข้อ สาม เขาบอกว่าเราต้องจองตั๋วออนไลน์นะ แต่ไม่ต้องซื้อจริงนะ ตั๋วหนังจะถูกนำออกจากระบบไปแป๊บหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราก็จะมีโอกาสหยุดพวกกันบอทในการซื้อตั๋ววันนั้นได้ ลงท้ายนี่คือโอกาสที่เราจะตอบโต้ คุณจะชอบแซ็กชไนเดอร์หรือคุณจะชอบเจมส์กันจริงๆมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลน่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าคือแบบมันดูชะมัดเลยคือการทำอะไรแบบเนี้ย